เออ เออพี่เออ เออนะคนทางบ้านพลาดไม่ได้นะครับนะเราอยู่บนที่ทางยานะครับ
อ้ายำ เอายำยัง ฮะ อ้าคนหลาย
เรา
ตัวนี้ออกมาเลยเนี่ย
คนเยอะมาก
นี่นะฮะ
ว่าซีนสวรรค์แบบ
คือหาทานยากนะครับนะ คือ
โอ้โคตรจัง
นี่
อาหารหลากหลาย พอดีมาดิแบบมื้อนี้มื้อสุดท้ายป่ะ
เหรอโอ้ตู้นี้ว่าเป็นไงจัดไปแล้วใช่ไหมเออสีชมพูเนาะ นะฮะแล้วก็มีอ่ามีตู้ นะครับ
ย้อน
อ่า
น่าอร่อยทั้งนั้นเลย
ว้าวพี่เอ พี่เอไปกินแล้วมันพี่เอต้องกินอันนี้ด้วยนะผมเรื่องของหวาน
ลูกชิ้นปลานี่ก็เสียบเหลือไกลจำจำเจ้าซีฟู้ด
หอมมากเลย
หอมอร่อยอ่ะ แล้วน้ำแบบรสชาติแบบอุ่นๆเนาะอร่อย
เอาบ่เอาบ่ขนมนี่นาสลี
ปลาส้มไร้ก้าง
โอ้โหไร้ก้างจริงๆ
เนี่ย
อาจารย์อาจารย์
คนเอาไปรีวิวยอดคนดูรวมแล้ว
มื้อนี้ บุญห่อเข้าตลาดมา อุดรเพิ่นว่า เจอครัวคุณต๋อย โชคดีไม่มีโอกาสได้มาเลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อีหยัง นี่เอาอย่างอีก คน คนเยอะมากคนเยอะมาก
สามร้อยแปดสามร้อยห้าสิบสองร้อยแปดสิบ
รีวิว ตอนนี้กลายเป็นไวรัลในสปปลาวด้วย
ตรงข้ามแล้วนะ
โอ้โห
ซื้อต่อ
บอกให้วันนี้เราถ้าเกิดใครมา
หลากหลายอันกินเลยเนาะ
ใครไม่อยู่
หลากหลายอันกินว่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหาที่สปปลาวเลย อ๋อใครใครข้ามแพ้สปปลาว ต้องรีบกลับมาเพราะเพราะเดี๋ยววันนี้วันสุดท้าย
ฮะ
โมโม่ไม่จุน
โอเคครับ เรายังมีอีกมากมายเชิญซื้อได้เลย
นะกระเป๋าด้วยของคุณเพื่อนเรานะครับผมก็สุดท้ายแล้วนะครับ
เอาบ่
ครับผม
ที่มึงบอก ที่มึงอ่ะ
เออ ไม้ละสิบสองบาท
โอ้นี่
เอาไปกินกับข้าว
ครับผม
เอา
แล้วว่าของคุณดูสามชั้นสาม
มาก
สามชั้นพริกไทยสามชั้นรสเผ็ดรสเผ็ด
ชิ้นใหญ่
เอาไปเลย
ใช่แล้วนะฮะถึงแล้วนะครับ
ทอดใหม่ๆเลย
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่เดินทางมานะครับอุดหนุนนะครับ เพราะว่าหน้าห้างนี่ก็รถแน่นนะนะครับยังหาที่จอดรถไม่ได้นะครับเราก็ขอบคุณเดินนะครับ นะครับซื้อของ นะครับอย่างสะดวกสบายนะครับ
พิซซ่า
เพราะว่าวันนี้คนเยอะมากๆนะครับร้านใดที่เข้าไม่ถึงนะครับขอประทานอภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมา
เที่ยงกันได้
อีกรอบหนึ่งนะครับ
คือแบบคือขายเป็นเตียง
นะครับ
คนเยอะมากนะครับผม นะฮะ
เดี๋ยวช่วงเวลานะครับนะฮะ
มัน
บ่ายสาม
คิดฮอดสีหอมเนาะ
เดี๋ยวมาพบกับพวกเรานะครับ
ซีมได้เหรอ
เสียงเพลง
ได้
ทานก่อนนะครับกับที่ พี่บอลเชิญยิ้ม
แซ่บบ่
นะครับจะแสดงนะครับ
ต้องแบบว่าไลฟ์สดได้แล้วนะคะทุกร้าน
ซื้อไปกิน
คือลูกค้า
แหนมอันนี้แหนมแบบนี้ด้วยง่ายอ่ะแหนมแม่นบอก
ได้เห็นสดๆใหม่เลย
แม่น
เป็นแต่แซ่บขนาดอือไก่
เดี๋ยวประมาณ บ่ายสามโมง
บ่ายสามนะ
เดี๋ยวเราจะ
ก่อน
ขึ้นขึ้นขึ้นโทษ
นะครับจากแสดงของเรื่องของเรา นะครับ เวทีก็ยังนั่งไปได้สบาย
โอ้ได้แล้ว
นะครับ ก็อยากให้คุณผู้ชมดีไปไหนเพราะว่าที่แรกนะ เอาลุกนะ
เออแบบนี้บ้านนั่งหอม
เดี๋ยวเมื่อวานนี้ครับ
ขนมจีนได้แบบ
นะครับเดี๋ยวเสียมาอยู่ข้างล่างเลยนั่งรอได้เลยนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับ
ขนมจีนแกงเขียวหวาน น้ำส้ม น้ำส้ม ฮะ เท่าไหร่
สี่สิบบาท
อืม เอา เอาครบคนแล้ว
เอาสี่
สนใจเป็นโปรซื้อหกแถมหนึ่งเหรอคะ เจ็ดขวดสองร้อย เพราะว่าสี่ขวดก็ร้อยหกสิบ
ເອົາຊອກກ້ຽວກຸ້ງມັນບໍ່ມີ ປັ່ນແຕງໂມຍົວໆຈ້າ. ไม่ใช่เลย
กุ้งสี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า ใส่กระเทียมเจียวไหมครับ เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ ซีฟู้ดหรือซุกี้ครับ
เอาซีฟู้ด
เอาซีฟู้ดแปดสิบห้าครับ เป็นย่อยไหมครับ
โอ้โห